กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ผมจะมาแจกแมปฆาตกรที่ผมทำเอง แมปนี้เป็นแมปที่ผมทำเล่นกับเพื่อนมาค่อนข้างนานละ แต่ผมเพิ่งมาแจก เดี๋ยวผมจะอธิบายวิธีการเล่นไปทีละนิดแล้วกันนะครับ เพื่อจะได้ไม่งง โอเค อย่างแรกเลย แมปนี้สามารถเล่นได้เฉพาะสองคนเท่านั้น คือผมทำระบบล็อกไว้นะ ไม่ให้ให้ไม่สามารถเล่นได้คนเดียวได้ เพราะระบบอาจจะเออนิดหน่อย เห็นไหมครับ นี่สมมติถ้าเล่นคนเดียวนะ นี่คือ waiting for player แบบนี้ เราเกิดอะไร เราไปตีไงมันก็จะไม่เกิดอะไรขึ้น แต่ผมจะบอกเลย ถ้าใครต้องการจะทดสอบระบบ หรือถ้าอยากจะเล่นคนเดียว ความจริงมันก็ไม่ได้ส่งผลต่อระบบมากเท่าไหร่หรอก ก็ให้เราเอา redstone torch เนี่ย มาแปะตรง redstone ฝั่งนี้ โอเคนะครับ บล็อกเนี่ยสองบล็อกฝั่งไหนก็ได้ ไอ้ command block เนี่ย มันจะเป็นตัวตรวจจับว่า เฮ้ย มีคนกี่คน ถ้ามีหนึ่งคน มันก็จะยังไม่ส่งสัญญาณ แต่ถ้ามีสองคนขึ้นไปปุ๊บ ก็จะบอกเลย เฮ้ย ตอนนี้มีสองคนแล้วนะ เปิดให้เขาเล่นได้ ปุ๊บ นี่สมมติระวาง redstone torch หรือบล็อกอะไรก็ได้ที่มันให้พลังงานอ่ะ เสร็จแล้ว ป้ายเนี่ย มันก็จะขึ้นว่า click here to start แล้วถ้าเราอยากจะเล่นนะครับ ก็มันก็บอกแล้วนะเนี่ย click here ก็คือคลิกตรงนี้เพื่อเล่น แล้วก็คลิกไปปุ๊บ มันก็จะทำการนับถอยหลัง อ่า เห็นไหมนะครับ ซึ่งมันก็จะมีสามหน้าที่ ก็ก็น่าจะเหมือน มันก็เป็นเหมือนฆาตกรทั่วไปแหละ อ่า ก็คือ มันจะมีฆาตกร มีนักสืบ แล้วก็คนธรรมดา ฆาตกรมีหน้าที่ที่จะเอาดาบเนี่ย ไปไล่ฟันชาวบ้านเขาจนตาย จนแบบหมดหมดแมปแบบนั้นนะ ส่วนฆาตกรนี่ผมให้สิทธิพิเศษอย่างหนึ่งก็คือการปาดาบ เพราะว่าหลายๆแมปแมปแต่ละคนก็คงจะไม่มีนะ ซึ่งการปาดาบเนี่ย มันนี่ มันจะเป็นแบบเนี้ย มันจะเป็นดาบเหมือนหมุนติ้ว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 ไปไปมา ซึ่งเราจะต้องให้ไอ้เจ้าดาบอะ armor stand อะ armor stand ข้างล่าง ซึ่งไอ้ไอ้ดาบเนี่ย ที่มันหมุนไปหมุนซ้ายหมุนขวา ผมมันคือ armor stand ด้วย มันคืออ่า invisible armor stand ผมขอเรียกมันงั้นแล้วกันนะ ถ้างงก็ก็ฟังฟังงั้นแหละ ก็คือ armor stand ปาดาบ ต้องให้ armor stand เนี่ยโดนตัว player เป๊ะๆเลย อ่ะสมมติ นี่คือ armor stand โอเคนะ เอ้ย ลืมไป armor stand ล่องหนอ่ะสมมติผมวางไว้อย่างนี้ ไอ้เจ้า armor stand เนี่ยที่มันถือดาบ อ่ะ อันเฉพาะที่มันถือดาบเท่านั้นนะ มันจะต้องให้คนอ่ะ มันโดนตัวคนเป๊ะๆปุ๊บอย่างเงี้ย เหมือนมันปาเราปาแล้วแล้วมันก็บินมาหาเราอย่างงี้ปุ๊บถึงจะตาย เรา trident เนี่ยไปจิ้มเขาไม่ได้ แบบจิ้มตรงๆอ่ะทำไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะ เอาไอ้ armor stand เนี่ยบินมันจะบินตาม trident แล้วก็แปะตรงคน ซึ่งก็ค่อนข้างยากนะ ผมเคยลองแล้ว ไม่ใช่ง่ายๆ โอเค เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ Detective กัน โอเค สมมติผมเป็น Detective นะ Detective เนี่ย ยิงธนู ทีเดียวจอด แล้วธนูถูกที่ถูกยิงไปจะถูกลบอัตโนมัติภายในสองวินาที นี่ ซึ่งนัดเดียวจอดอยู่แล้ว แต่ เวลา Detective หรือนักสืบตายเนี่ย ในเกมฆาตกรส่วนใหญ่มันจะปล่อยธนู drop ประมาณเนี้ย แต่ระบบผมผมไม่ได้ทำระบบนั้นนะ เพราะมันค่อนข้างจะยุ่งยากแล้วก็ซับซ้อนมาก ผมก็ไอ้เป็นเป็นแบบเนี้ย ไม่ใช่ ให้มันยิงแบบ ปกติไปก่อน ซึ่งหลายๆคนอาจจะสงสัยว่า เฮ้ย แล้วฆาตกรอ่ะมันจะโกงไปหรือเปล่า เพราะว่าฆาตกรไง สามารถปาดาบได้ อุ้ย ลืมไป ไม่ใช่โหมดนั้น ไม่ใช่โหมด Adventure น่าเกลียดไปไม่เป็นไร ไม่ใช่เป็นไรดิเราทำให้ท่านผู้ชมเราก็ต้อง เอาดีๆสวยๆ เออ โอเค สมมตินะไอ้ธนูอ่ะมันจะไม่ drop แต่การปาดาบของฆาตกรมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะว่า ค่อนข้างยากเลยทีเดียว มันต้องเอาไอ้ armor stand ให้โดนตัว ไม่ใช่เอา trident ให้โดนตัว เพราะงั้นจะยากมาก ส่วน Innocent เหรอ ก็แค่ Innocent ก็แค่ วิ่งหนีฆาตกรแค่นั้น ไม่มีหน้าที่ ไม่มีระบบเก็บเงินแล้วไปแลกเป็นธนูหรือไปแลกอะไรเลย เพราะว่า ค่อนข้างยากและผมก็ขี้เกียจทำด้วย โอเคลืมบอกไปไอ้เจ้า armor stand ที่วางตามแบบเนี้ย มันเป็นจุด spawn ของเรานะครับ ซึ่งผมตั้ง ซึ่งผมทำให้มันเกิดใหม่ทุกครั้งที่เราทุบมัน ซึ่งไม่ต้องห่วงว่า จะมีใครไปทุบแล้วมันจะมันจะไม่มีที่เกิด ผมทำให้ armor stand ล่องหนแป๊บหนึ่งอ้าว อ๋อ นี่คือหมดเวลานะครับ เห็น อ่ะผมจะสอนดู scoreboard โอเค scoreboard ด้านขวา มันจะมี สามอัน แต่จะมีสองอันเท่านั้นที่ใช้ประโยชน์ได้ อันที่สองอันที่ใช้ประโยชน์ได้ก็คือ time left กับ innocent left ส่วน bow drop นี่ จากที่ผมบอกไปว่าไม่มีธนู drop ตอนแรกผมจะทำนะ แต่มันค่อนข้างซับซ้อน ผมก็เลยเออไม่ทำดีกว่า แต่ไอ้ scoreboard ก็ยังค้างอยู่ time left ก็คือเวลา และด้านขวานี้จะนับเป็นวินาที เนี่ย ผมตั้งเป็นสองร้อยสี่สิบก็คือสี่นาที สามารถปรับได้ตามใจชอบเลย ส่วนอันที่สองก็คือ innocent left ก็คือจำนวนไอ้ คนปกติที่อยู่ในเกมไม่นับนักสืบนะ ถ้าเล่นกันสองคน innocent left จะเป็นศูนย์เสมอ โอเค ผมที่ผมว่าอยากปรับเวลาใช่ไหม นี่ ตรงนี้เอาไว้ปรับเวลา ปรับเลขด้านหลังเลยสองร้อยสี่สิบก็คือสี่นาทีสามารถปรับเพิ่มปรับลดหรือปรับอะไรก็ได้ ทำได้หมด <coughs> ส่วนธนู drop ไม่มีอะไร ไม่ต้องสนใจมันเพราะว่ามันไม่ใช่สำคัญอะไรอยู่แล้ว โอเคนะ ส่วนด้านล่างเนี่ย role change อ่านถูกเปล่าไม่รู้นะ อ่านผิดก็ขออภัยด้วย มันขึ้นว่า cannot calculate ไม่รู้ใช้ศัพท์ถูกปะเนี่ยแบบไม่สามารถคำนวณได้ประมาณนะ คือเราเล่นคนเดียวไง เปอร์เซ็นต์การที่ได้รับหน้าที่อ่ะมันก็จะไม่สามารถคำนวณได้ เราจะมีหน้าที่อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์อันนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วของผมก็หายหมด โอเค ไอตัวนี้เป็นตัวปรับแต่งปุ๊บ นี่สมมติผมเล่น นี่ผมตั้งมาสำหรับเล่นแปดคนเอาไว้เปิดเซิร์ฟเล่นหรืออะไรปะเนี่ยฆาตกร สิบสองเปอร์เซ็นต์ นักสืบ สิบสองเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นี่สมมติเป็นเจ็ดคน สิบสี่เปอร์เซ็นต์ สิบหกเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไม่สามารถคำนวณได้ นี่ แบบนี้เลย โอ้ถูกดี โอเคเรียบร้อย ซึ่ง ก็ถ้าใครจะเอาไปพัฒนาต่อไปทำระบบต่อก็สามารถทำเพิ่มได้ ตามใจชอบเลย แต่ก็แนะนำว่าอย่าไปยุ่งอะไรกับตรงนี้แล้วกัน เพราะว่า ถ้าใครไม่ได้เก่ง command จริงๆ ก็อาจจะแก้อาจจะแก้คืนไม่ได้ด้วย เพราะว่าบางทีผมโหลด map เข้ามา ผมไปแง่ระบบ ผมยังงงเลยอันไหนไปอันไหน คือมันจะมีผู้สร้างเท่านั้นนะที่เข้าใจ การใช้ tag การใช้ scoreboard ต่างๆ คือมันค่อนข้างเยอะ แล้วการใช้ tag อะแต่ละของแต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะผมสมมติผมใช้ M M แทนด้วยฆาตกร D แทนด้วย Detective I แทนด้วย Innocent อันนี้คือใช้จริงในแบบนี้นะ บางคนอาจจะใช้เป็นแบบ M U เอ่อ murder หรือว่า murder detective หรืออะไรแบบนี้ไปเลย คือมันค่อนข้างซับซ้อนอ่ะ ถ้าใครอยากจะปรับปรุงเพิ่มก็แนะนำว่าอย่าไปอย่าไปยุ่งอะไรกับตรงนี้ละกัน ก็ไปปรับปรุงจุดอื่นเช่นวาง command block ข้างหลังนี้หรือวาง command block ตรงนู้นหรือวางตรงไหนก็ได้หมดอะแต่แนะนำว่าอย่ามาโทษตรงนี้เลยกันจะตอนนี้ผมจะอธิบายเรื่องการเกิด spawn ในแบบนี้ ผมไม่ใช้เป็น armor stand armor stand เป็นตัวแทนในการเกิด map ของเรา ซึ่งระบบเกมมันจะวาร์ปผู้เล่นทุกคนลงไปใน armor stand ตัวใดตัวหนึ่ง จากนั้นก็วาร์ปสุ่มคนหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งคนหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งคนหนึ่งไปอีกตัวหนึ่งเป็นจำนวนกี่ครั้งไม่แน่ใจ แล้วมันก็จะไอสลับไปสลับมา แต่มันก็ค่อนข้างมีโอกาสที่จะเกิดที่เดียวกันสูงใช้ได้นะ ผมเล่นกับเพื่อนอ่ะ ไม่มีตาไหนที่เราเกิดคนละที่กันเลย เกิดจุดเดียวกันหมดฆาตกรก็ฟาดฟรีไปหนึ่งที แล้วก็ตายไปหนึ่งที โอเคนะ ซึ่งมันจะมี armor stand ตรงนี้หนึ่งตัว ถ้าจำไม่ผิดนะ ตรงไหนนี่ไงตรงนี้ armor stand นี้ทุบไม่เป็นไรนะ เพราะว่าผมทำ command ไว้ ให้มันแบบเกิดใหม่ได้ตลอด เพราะงั้นไม่ต้องห่วงว่าเราจะเกิดไม่ได้ โอเค ผมจะอ่าพูดอีกถึงเรื่องนึงเกือบลืมอ่ะเกือบลืมว่าจะพูด ก็คือการเป็นผู้ชมเป็นคนดู ผมจะเรียกไอ้ไอ้แบบนี้ว่า spectate หรือ spectator หรืออะไรก็ช่างเถอะ ถ้าท่านผู้ชมจะเรียกอะไรก็ตามใจเลย นี่ คือหลังจากที่ตายปุ๊บ murder อ๋อ หลังจากที่ตาย ไอ้ระระบบ มันก็จะพาคุณเกิดตรงนี้ แล้วก็จะถูก warp เข้าไปใน map อ่ะ เหมือนแบบนี้เลย ปุ๊บ แล้วก็จะเป็น spectator แต่คัดแล้วระบบก็จะบอกว่า ผมตายโอเคนะ แล้วเราก็จะไม่สามารถฟันใครได้ แล้วเราก็สามารถล่องหนด้วย แต่ spectator ไม่สามารถบินได้นะ เพราะว่าถ้าผมทำแบบระบบบินอ่ะ มันจะมีพวกชอบบินหนีออกไปข้างนอก ไปเที่ยวมันนะ แล้วระบบของมันอ่ะไม่สามารถ warp กลับมาได้เพราะบินออกไปไกลเกิน แล้วมันก็จะลำบากคนที่เล่นธรรมดาอีกประมาณน่ะโดยเฉพาะคนที่ไม่เก่ง command block โอเค สมมติถ้าใครเป็น spectator นะ จะได้เข็มทิศที่ที่มีชื่อว่า murder target มันจะล็อกเป้าไว้ที่ murder ตลอด ความจริงก็ไม่ตลอด บางทีมันก็มีปักๆบ้าง ไม่ล็อกเป้าไว้ที่ murder ซึ่ง murder target ไอ้ซึ่ง spectate เนี่ย สามารถโดนฆาตกรฟันได้ตามปกติเลย เพื่อเป็นการเพื่อป้องกันการ body block กัน คือเหมือนแบบเนี่ย spectate ยืนตรงเนี้ย แล้วคนฆาตกรยืนตรงนี้แล้วก็ธรรมดายืนยืนอีกฝั่งหนึ่งไอ้ฆาตกรก็จะฟันไม่ได้ ถ้าเราทำให้ไอ้คนที่เป็น spectate ไม่ตาย และคนเนี่ยก็จะรอดไปเหมือนเป็นการ body block ผมเคยเจอละ คือเล่นกันเนี่ย body block จนฆาตกรไม่เกิดอ่ะใช่ว่าไม่เกิดเลย คือฆาตกรฆ่าใครก็แทบไม่ได้บล็อกกันไปบล็อกกันมาฆาตกรก็ตีไม่ได้ ผมก็เลยทำแบบนั้นเพื่อแก้ปัญหา โอเค ผมว่าท่านผู้ชมจะชอบนะ แล้วผมก็จะเอ่อไปสอนโหลดแล้วก็ติดตั้งลงในเกมเลยแล้วกัน ไป
โอเค ตอนนี้เราก็เอ่อมาถึงหน้าที่จะดาวน์โหลดแล้วนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์มันไว้เป็นแบบนี้นะ เอ่อใครจะไปดูไอ้คลิปที่ผมเคยสอนติดตั้ง addon ก็ได้ แต่มันจะย้ายไฟล์ไปคนละที่กันนะอันเพราะอันนี้เป็น แมป โอเค โฆษณาข้างล่างไม่ต้องไปสนใจมัน มันก็ไอขึ้นมาเรื่อยๆอย่างนี้อยู่แล้วล่ะ แล้วก็กดข้ามไปเลย กดข้างบนอ่ะ จากนั้นก็รอเว็บเนี่ย มัน มันเอ่อโหลดทั้งหมดสี่รอบ ถ้ามันให้กด allow ก็ ไม่ต้องกดนะ จะกดก็จะกดก็ได้ มันไม่ส่งผลอะไรหรอก เรารอเนี่ยมันโหลดไปทั้งหมดสี่รอบ จากนั้นมันก็จะพาเราเข้าไปลิงก์ ที่ผมแปะไว้ อ่ะโอเค พอมันมาถึงหน้านี้แล้ว บางคนนะครับ มันจะมาแบบมามาหน้านี้ แล้วกดข้างล่างเลย click this link โอเค พอเรามาถึงตรงนี้แล้วปุ๊บ แล้วก็กด Download Map ไปเลย อ่ะ ดาวน์โหลดแล้ว แมปมันไม่ได้ใหญ่เลยหรอก มันแค่ สี่ เอ็ม บี เอง แล้วก็รอไปเรื่อย โอเค เมื่อดาวน์โหลดไฟล์แล้วก็ไปเอ่อ เข้าไปที่แอปแอปอ่าแอป File ยังไง ไฟล์ที่ไฟล์ส่วนตัวที่หรือ แต่ละเครื่องเขาจะเรียกเหมือนกันเรียกอะไรดี โอเค จากนั้นแล้วก็ไปที่หน้า ดาวน์โหลด แล้วก็ไปที่อ๋ออยู่ไหนแล้วเนี่ย อืม อันนี้ไง มันจะอยู่ตรงไอ้ที่ดาวน์โหลดนะแล้วก็คลิกเข้าไปเลย แล้วก็แยกซิป พอออกมาแล้วปุ๊บ โอเค มันจะเก็บไฟล์ไว้สักที่นี้เนี่ย ข้างบนสุดปะ อ่าอันนี้ไง แล้วก็กด จะย้ายหรือคัดลอกก็ได้ ผมย้ายแล้วกันเพราะว่ามันมันจะได้ไม่รกพื้นที่ ยิ่งพื้นที่เครื่องมีน้อยๆอยู่ เราย้ายไปที่เกม ไปที่คอมโมแจง แล้วก็ไปที่อ่า Minecraft World นะ ต้องเป็นตรงนี้ ไม่ใช่ Minecraft Resource Pack หรือ Minecraft เอ่อ Behavior Pack อะไร กดวางไปเลย จากนั้น ถ้าเกม Minecraft เปิดอยู่ก็ให้แบบ ถ้าเกม Minecraft เปิดอยู่นั่นน่ะก็ให้ปิดไปเลย แล้วก็เรากดเข้าเกม Minecraft ใหม่ เห็นไหมเนี่ย อันไออันอันข้างล่างเลยนี่ นี่ โอเคนะ ซึ่ง โห อ๋อ มันมี โอเคสำหรับผู้พัฒนาต่อนะ มันมีไอ้เจ้า addon ตัวเนี้ยติดไปด้วย ผมว่าผมไม่เอาออกดีกว่า เผื่อใครจะไปพัฒนาส่วนแบนนี่เอาไว้ เอาไว้เอาไว้เล่นแบบใครได้เล่นจุดสิบหกอ่ะ เราจะ ตั้ง command block อันนึง แล้วก็พิมพ์ทับ ฟังก์ชัน แบนถ้าฟังก์ชันไอ้วรรคแล้วก็ ban ban โอเค อันนี้ใช้ได้เฉพาะ หนึ่งจุดสิบหก เท่านั้นนะ อันนี้เอาไว้แบบเป็นตัวอักษรลอย ส่วนนี้จะเป็นตัวอักษรลอย วิธีการใช้งานก็แบบตัว i นะ ผมจะไม่ทำคลิปเอาคลิปคนอื่นไปดูก่อนแล้วกัน เดี๋ยวจะตัว i ด้าน ด้านไหนวะขวาขวาบนเออตัวนั้นนั่นแหละ ผมจะทิ้งคลิปไว้แล้วผมขี้เกียจทำคลิปละ คือมันก็มีคนสอนนะ บางคนก็ทำเป็น addon บ้าง บางคนก็ทำเป็น command บ้าง แต่ command ทำได้เฉพาะ Java นะ โอเค มา ซึ่งผมปรับไว้ตรงนี้ Experimental Gameplay ปิดไว้นะ อันนี้อันนี้ผมปิดไว้ ถ้าใครจะใช้อ่า addon ไอ้เจ้าตัวเนี้ยก็ให้เปิดไว้ด้วย นี่ ตัวเนี้ยต้องเปิดไว้ด้วย เปิดดู เออ น่าจะต้องเปิดนะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะต้องเปิด โอเค ส่วนที่เหลือก็เออ กดเข้าเล่นเลย เล่นกับเพื่อนได้เอาไปเปิดเซิร์ฟเวอร์เป็นไอ้วันเนี้ยเซิร์ฟ ก็ทำเซิร์ฟเวอร์ใส่ ไอ พี เซิร์ฟแล้วก็เปิดเล่นกับเพื่อนประมาณแปดคน เท่าที่ผมบอกไว้ <coughs> คือผมทำ command ไว้สำหรับแปดคนนะ ใครจะเพิ่มมันเลยก็ตามใจเลย หรือจะเล่นแบบ LAN เกมก็ได้แบบต่ออินเทอร์เน็ตเดียวกันอ่ะ แล้วก็เล่นแลนหากันประมาณนั้น ทำนั้นก็ได้เผื่อใครไม่ได้สมัคร Xbox นะ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็มีไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย